เผยบทสนทนาน้องนินลาขณะที่พาคุณตาค่อมกลับบ้านทำเอายิ้มทั้งน้ำตา เป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นจริงๆสำหรับการเสียชีวิตของน้าค่อมชวนชื่น ตลกดังแถวหน้าของเมืองไทย ภายหลังการติดเชื้อโควิด-19 บวกกับการที่น้าค่อมมีโรคประจำตัวหลายโรคทำให้อาการทรุดอย่างรวดเร็วก่อนจากไปอย่างสงบท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว พี่น้องในวงการและแฟนคลับทั่วประเทศ โดยภายหลังเสร็จพิธีฌาปนกิจน้าค่อมแล้วนั้น ไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อม ได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ขณะนั่งรถกลับบ้าน โดยได้เรียกคุณพ่อให้ขึ้นรถกลับบ้านไปด้วยกันตามความเชื่อ ซึ่งขณะนั้นความน่ารักไร้เดียงสาของน้องนินลา ลูกสาวของไอซ์และเป็นหลานสุดที่รักของคุณตาค่อม ก็ทำให้มีรอยยิ้มขึ้นมาในวันที่โศกเศร้า โดยไอซ์ ณพัชรินทร์ได้เผยโมเมนต์ว่า พาพ่อค่อมขึ้นรถ บอกพ่อให้นั่งข้างหลังกับนินลา เลยพยายามให้นินลาพูดกับตา ตลอดทางที่ขับรถพาพ่อกลับบ้าน ถามลูกว่า นินลา ดูให้ทีสิลูก ตาค่อมคาดเข็มขัดไหมลูก นินลา ตอบด้วยความซื่อของเด็กว่า หนูจะมองเห็นได้ยังไงล่ะคะ คุณตาตัวใสขนาดนี้ โดยไอซ์ยังระบุอีกว่า นินลา หนูก็ทำให้วันที่เครียดทั้งวัน อย่างน้อยก็ได้ยิ้มทั้งน้ำตา กลับบ้านอยู่กับพวกเรา รอแม่ก่อนนะพ่อ เชื่อว่าแค่ทุกคนได้อ่านก็รู้สึกสะเทือนใจและบีบหัวใจอย่างมาก